สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สด แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังเนาะ วันนี้ครูใหญ่ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมตอน <laughs> ครูชอบพูดตอนตอนเที่ยง ตอนหกโมงเช้านะคะ ถ้าเก็บแต้มบุญนะคะ มาเก็บแต้มบุญกับครูใหญ่กัน ไม่รู้อินเทอร์เน็ตครูใช้ได้ไหมอะนะคะ มาเก็บแต้มบุญ เก็บแต้มบุญทุกๆเช้าเนาะ ถ้าเกิดเป็นวันอะไรอะ ถ้าเกิดเป็นวัน วันอังคาร วันพุธ แล้วก็วัน วันอังคาร วัน เดี๋ยวก่อน <laughs> พูดผิด วันพฤหัสนะคะ เป็นวันพฤหัส แล้วก็พฤหัสศุกร์ แล้วก็วัน จันทร์นะคะ พฤหัสศุกร์วันจันทร์ ครูจะไลฟ์ที่หน้าเพจนะคะ เก็บแต้มบุญที่หน้าเพจของครูใหญ่เนาะ ครูใหญ่ ปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันอังคาร วันพุธ ครูจะไลฟ์ที่ไหน ครูจะไลฟ์ที่หน้า ที่ในชมรมพลังจิตใต้สำนึกนะคะ เพื่อพัฒนาจิต เพื่อการพัฒนาจิตและกายนะคะ เก็บแต้มบุญนะคะ ตอนนี้ทุกวัน ครูก็ขอขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมครูนะคะ หลายๆคนเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้ครูก็มองไม่เห็นตัวครูอีกแล้ว ม <laughs> องไม่เห็นอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ พอมองไม่เห็นเนี่ยครูจะแชร์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูเข้าไปก่อน มายัง ยังไม่มา ไม่มา ไม่มา แล้วจะมีคนเห็นครูใหญ่ไหมเนี่ย อืม เสียงเนาะ เสียง เสียงไปซะนะเสียง <laughs> คืออินเทอร์เน็ตมันจะช้านิดนึงนะคะ แล้วนะ ครูก็จะแชร์ไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องรีบ ครูต้องรีบทำ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวครู ครูแพตตี้เนาะ ครูแพตตี้เขาก็จะขึ้นไลฟ์ตอนหกโมงครึ่งในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม พลังจิตใต้สำนึกนะ กลุ่ม ในกลุ่ม ในชมรมพลังจิตใต้สำนึก เพื่อพัฒนาจิตและกายนะคะ ตรงนั้น เอ่อ ครูสามารถแชร์ไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย อืม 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 มันไม่ขึ้นให้ครู พอไม่ขึ้นให้ครูเนี่ย ครูทำอะไรไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่าเราเนาะ เออ ทำไมมันไม่ขึ้น ครูก็ไม่เข้าใจ มีใครเห็นบ้างเนี่ย จะมีคนเห็นไหมเนี่ย นี่ ไปที่ฟิตข่าวนะคะ ครูก็ไม่รู้กันเนาะ ว่ามันจะมาไม่มา มาไม่มาก็ช่าง <laughs> ไปแล้ว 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 แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยดีกว่า มันไม่ไปอ่ะ ครูก็เลยไม่รู้ว่าทำไง นะคะ มันไม่ไป มันไม่ไปแล้วมันก็ไม่มา วันนี้นะคะ ก็สิ่งที่ครูจะที่เราจะมาเก็บแต้มบุญกันนะคะ ก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บแต้มบุญนะคะ เป็น อ่า ช่วงนี้ครูก็จะแบ่งปันเนาะ แบ่งปันเรื่องของ อ่า พระเจ้าสิบชาติ หรือว่าทศ ทศชาติชาดกนะคะ เอาละครูก็ได้ดำเนินการเนาะ เดินเรื่องมาถึงตอนที่เท่าไหร่ละ ตอนที่นะ เป็นชาติที่เจ็ด ก็คือ อ่า จันทกุมารนะคะ หรือว่าขันติ ขันติบารมี เออ ทำไมครูแชร์ไม่ไปเดี๋ยวก่อนนะ ครูสงสัย มันไม่แจ้งเตือนเนาะ แป๊บหนึ่งนะ เออ เพจครูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่แจ้งเตือน อ่ะ เราว่ากันดีกว่า ไม่เป็นไร โอเค นะคะ ก็เป็นชาติของ อ่า พระจันทกุมารเนาะ จันทกุมารเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าในครั้ง อ่า เป็น เป็นชาติของ อ่า ขันติบารมีนะคะ พระพุทธเจ้านะ ทรงบำเพ็ญเพียรนะคะ ในเรื่องของขันติบารมี เขาก็บอกว่า ในการละครั้ง อันนี้ครูเอานี่ก่อนเนาะ หลวงพ่อปราโมทนะคะ อันนี้ครูถอดความนะ จากการบรรยายของหลวงพ่อปราโมทนะคะ ปราโมทโชเนาะ เอ่อ หลวงพ่อเนี่ยบอกว่าคนเนี่ยจะข้ามภพ ข้ามภพข้ามชาติได้เนี่ยบารมีเนี่ยจะต้องเต็มนะคะ แล้วก็บารมีต้องครบ บารมีเนี่ยมีทั้งหมดสิบตัว แต่ว่าวันนี้เราก็มาถึงที่ตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าในครั้งโบราณเนี่ยนะ อันนี้ครูเริ่มเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันครู ครูแพตตี้เนาะ เขาบอกว่าในครั้งโบราณเนี่ยที่เมืองพาราณสีเนี่ยนะคะ มีชื่อว่านะคะ บุปผาวดีเนาะ บุปผาวดีนะคะ แล้วก็มีกษัตริย์เนี่ยทรงพระนามว่าพระเจ้าเอกราชานะคะ เอ่อ พระเจ้าเอกราชาหรือพระเจ้าเอกราชเนี่ยเนาะ ก็มีพระราชบุตรนะ พระราชบุตรองค์ใหญ่ พระนามว่าจันทกุมาร เอ่อ พระราชบุตรนะคะ เอ่อ จันทกุมารเนี่ย ก็มีตำแหน่งดำรงตำแหน่งเป็นอะไร เป็นอุปราช แล้วก็เป็นพราหมณ์นะคะ แล้วก็มีพราหมณ์เนาะ ไม่ใช่เป็นพราหมณ์ เอ่อ คือ เอ่อ พระราชบุตรของพระเจ้าเอกราชาหรือเอกราชเนี่ยนะคะ เอ่อ ก็เนาะ ชื่อจันทกุมาร แล้วก็เป็นราชบุตรของพระองค์ แล้วก็ดำรงตำแหน่ง ดำรงตำแหน่งอะไรดำรงตำแหน่งนะคะพระอุปราชนะคะแล้วก็มีพราหมณ์ชื่อกันทหาร กันทหารเนี่ยเขาเป็นอุป เขาเป็นอะไรเป็นปุโรหิตในราชสำนัก กันทหารเนี่ยมีหน้าที่ตัดสินคดีความนะคะอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่กันทหารเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ มักจะรับสินบนจากคู่ความอยู่เสมอนะคะข้างไหนให้สินบนมากนะก็จะตัดสินนะคะตัดสินความเข้าข้างคนนั้นเดี๋ยวครูดูซิมันมาไหม มันไม่มา มันไม่เด้ง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เออ เดี๋ยวก่อนนะ ครูจะดู แป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ นี่แชร์ได้แล้วแชร์ได้แล้ว <laughs> ดีใจถ้าแชร์ได้เนี่ยครูดีใจ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง อ๋อครูรู้แล้วครูรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มานะคะ ไม่หรอกเดี๋ยวจะมีคนรอครูอยู่เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ครูจะทำให้พวกเราเสียเวลาป่ะเนี่ย เนาะ โอเคคิดว่าน่าจะไปเด้งที่ใครแล้วเนาะตรงนี้ มาเราคุยกันต่อ <laughs> คุยกันต่อ นะคะ ก็ การทหารเนี่ยการทหารนะคะเป็นปุโรหิตในราชสำนักแล้วก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่หน้าที่ตัดสินคดีคดีความอีกตำแหน่งหนึ่งแต่การทหารเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมและก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มักจะรับสินบนจากคู่ความอยู่เสมอนะคะข้างไหนให้สินบนมากนะคะตรงนั้นก็จะตัดสินความเข้าข้างคนนั้นนะตรงนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผู้ที่ได้รับความอยุติธรรมจากกันทหารเนี่ยนะคะ ก็ไปร้องโพธนานะคะโทษนะโทษของกันทหารว่า ว่าเป็นคนที่ตัดสินแบบไม่ยุติธรรม นะคะแล้วก็ความเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ได้ยินไปถึงนะพระจันทกุมารผู้ซึ่งเป็นอุปราชนะคะตรงนั้นสวัสดีค่ะคุณสมจิตขอบคุณนะคะ จึงตรัสถามว่านะคะพระจันทกุมารเนี่ยก็เลยตรัสถามคนที่ไปร้องเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บุคคลนั้นก็ทูลว่าการทหารเนี่ยการทหารบุโรหิตนะคะมิได้เป็นผู้ส่งความยุติธรรมนะคะหากแต่รับสินบนก่อความนะคะอยุติธรรมให้เกิดขึ้นเนืองๆนะคะเวลามีชาวบ้านเนี่ยให้มาให้ ให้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 ขั้นท่านกันทหารเนี่ยตัดสินคดีความนะคะขั้นทหารเนี่ยไม่ยุติธรรมก็เกิดการร้องเรียนกันขึ้น พระจันทกุมารตรัสว่าอย่ากลัวไปเลยนะคะเราจะเป็นผู้ให้นะคะความยุติธรรมแก่เจ้าเองนะคะตรงนั้นแล้วพระจันทกุมารก็ทรงพิจารณาความอีกครั้งตัดสินไปโดยที่ยุติธรรมแล้วก็เป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชนทั้งหลายนะฉะนั้นฝูงชนนะคะก็เลยแซ่ซ้องนะก็เลยกล่าวคำนะสรรเสริญและก็สดุดีความยุติธรรมของพระจันทกุมาร ดังนั้นพระเจ้าเอกราชาเนี่ยนะคะทรงได้ยินเสียงแซ่ซ้องนะคะทรงได้ยินชื่อเสียงของนะคะ ความยุติธรรมของพระจันทกุมาร จึงตรัสถามว่านะคะ ครั้นทรงทราบเนาะก็ครั้นทรงทราบว่าครั้นทรงทราบเสร็จแล้วเนี่ยจึงมีพระโองการพระโองการอะไรสวัสดีค่ะคุณสมทวินขอบคุณนะคะจึงมีพระโองการนะคะต่อไปเนี่ยให้จันทกุมารเนี่ยเป็นแต่ผู้เดียวที่ทำหน้าที่ทำหน้าที่ตัดสินความนะคะทั้งปวงให้ยุติธรรม ฉะนั้นกันทหารปุโรหิตเนี่ยนะคะที่เคยทำหน้าที่ตัดสินคดีความเก่าเนี่ยนะคะเมื่อถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่เนาะเมื่อถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่ ก็เกิดความเครียดแค้นพระจันทกุมารว่านะคะทำให้ตนเนี่ยขาดผลประโยชน์นะคะแค้นมากเลยนะตรงนี้และได้รับความอับอายขายหน้าประชาชนจึงผูกใจพยาบาทนะคะแต่นั้นมาคือประชาชนก็จะไม่ชอบหน้านะคะปุโรหิตที่ชื่อกันทหารเพราะว่าตัดสินคดีความที่ไม่ยุติธรรมนะคะตรงนี้ มาเก็บแต้มบุญกันนะคะคุณสมทวิน อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเอกราชเนาะเอกราชหรือเอกราชาเนี่ยนะคะทรงฝัน ฝันเห็นสวรรค์นะคะชั้นดาวดึงส์เห็นความผาสุกสวยงามแล้วก็เห็นความลื่นลมนะคะต่างๆนานาในสวงสวรรค์ เมื่อพระองค์เนี่ยตื่นจากฝันนะคะพระองค์เองเนี่ยก็ยังทรงอาลัยอาวรณ์อยู่แล้วก็ปรารถนาปรารถนาอะไรปรารถนาจะได้ไปสู่ดินแดนอันสุขนั้นนะคะจึงตัดจึงตัดนะคะจึงตัดถามบรรดาผู้ที่พระองค์นะคะคิดว่าจะสามารถบอกทางไปสู่เทวโลกให้แก่พระองค์ได้นะตรงนี้ ฉะนั้นกันทหารเนี่ยกันทหารปุโรหิตที่ไม่มีความยุติธรรมเนี่ยก็ได้มีโอกาส มีโอกาสจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระราชาผู้ที่ประสงค์จะไปสู่สวรรค์ มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้นก็คือนะคะทำบุญให้ทานและฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่าเห็นป่ะตรงนี้เนาะ พระราชาตรัสถามว่าฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่าหมายความว่าอย่างไรนะคะกันทหารทูลตอบว่าพระองค์จะต้องกะต้องการกระทำการบูชายัญนะคะด้วยพระราชบุตร พระมเหสี ประชาชนหญิงชายและก็เศรษฐีนะคะและก็ช่างแก้วและก็ช้างแก้วม้าแก้ว จำนวนอย่างละสี่จึงจะไปสู่สวรรค์ได้สวัสดีค่ะคุณพรเพนขอบคุณนะคะ ด้วยความที่อยากจะไปเสวยสุขนะของพระราชาเนาะด้วยความที่อยากจะไปเสวยสุขในสวรรค์นะคะพระเจ้าเอกราชาก็ทรงเห็นดีที่จะทำบูชายัญตามที่กันทหารนะคะผู้มีจิตริษยาพยายามนะคะทูลและก็นะคะพยุพยายามทูลแนะนะคะพระองค์ก็ทรงระบุชื่อพระราชบุตรนะคะพระมเหสีและก็เศรษฐีและก็ประชาชนและก็รวมถึงช้างแก้วม้าแก้วนะคะที่จะบูชายัญด้วยนะด้วยพระองค์เอง อันที่จริงเนี่ยการทหารเนี่ยนะคะประสงค์ร้ายกับพระเจ้านะพระจันทกุมาร นะคะองค์เดียวเท่านั้นแต่ครั้นจะให้บูชายัญพระจันทกุมารแต่เพียงลำพังนะก็เกรงว่าผู้คนเนี่ยจะสงสัยเนาะด้วยความเจ้าเล่ห์นะคะด้วยความเจ้าเล่ห์ของปุโรหิตนะคะจันทหารผู้ที่มีความอิจฉาริษยาเนาะพระจันทกุมารใช่ป่ะ ฉะนั้นน่ะก็ทรงอยู่นะคะจึงต้องให้บูชายัญเป็นจำนวนสี่ ก็คือมีพระจันทกุมารผู้เป็นโอรสนะคะโอรสองค์ใหญ่นะคะก็ทรงอยู่ในจำนวนชื่อที่พระเจ้าเอกราชเอกราชาโปรดให้นำมาทำพิธีด้วยนะ จึงสมเจตนาของกันทหารเมื่อนะคะช้างม้าและก็บุคคลที่ถูกระบุชื่อถูกนำมาเตรียมเข้าพิธี เข้าพิธีก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายมีแต่เสียงผู้คนร้องไห้คร่ำครวญนะคะไปทั่ว พระจันทกุมารนั้นน่ะเมื่อราชบุรุษนะคะได้กราบนะได้กราบทูลก็ทรงทราบว่า ใครเป็นผู้ทูลให้พระราชาเนี่ยประกอบพิธีบูชายัญ นะคะราชบุตรทูลว่านะคะกันทหารก็ทรงทราบว่าเป็นเพราะความริษยาและก็เป็นเพราะความพยาบาทที่กันทหารมีต่อพระองค์เป็นสาเหตุ และในเวลาที่ราชบุตรราชบุรุษนะคะไปจับเศรษฐีทั้งสี่มาเข้าพิธีนั้นน่ะ บรรดาญาติพี่น้องต่างพยายามนะคะทูลวิงวอนขอชีวิตต่อพระราชาแต่พระราชาก็ไม่ทรงยินยอมนะคะเพราะมีพระทัยลุ่มหลงในภาพของเทวโลก และก็นะเชื่องมงายในสิ่งที่กันทหารเนี่ยนะคะต่อมาเมื่อพระบิดาพระมารดาของพระราชาเองนะคะทรงทราบก็รีบเสด็จมาทรงห้ามปรามนะคะ บอกว่าลูกเอ๋ยทางไปสวรรค์ที่ต้องฆ่าบุตรภรรยาต้องเบียดเบียนผู้อื่นนั้นน่ะจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะการให้ทานก็คือการงดเว้นการเบียดเบียนต่างหากนะเป็นทางสู่สวรรค์ พระราชาก็ไม่ได้ฟังนะก็ไม่ได้ทรงฟังคำห้ามปรามของพระบิดาและก็พระมารดานะคะพระจันทกุมารทรงเห็นว่าเป็นเพราะพระองค์เองนะคะที่ไปขัดขวางหนทางของคนพาลก็คือกันทหารกันทหารเป็นคนที่ตัดสินคดีความโดยไม่ยุติธรรมรับสินบนจากชาวบ้านนะคะทำให้เกิดเหตุใหญ่จึงทรงอ้อนวอนพระบิดาว่า ขอพระองค์โปรดประทานชีวิตข้าพเจ้าทั้งปวงเถิดแม้จะจองจำเอาไว้ก็ยังได้ใช้ประโยชน์จะให้เป็นทาสเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าหรือขับไล่นะคะไปเสียจากเมืองก็ย่อมได้ ขอประทานชีวิตไว้เถิดนะคะ พระราชาได้ฟังพระราชบุตรก็ทรงสังเวชพระทัยนะคะจนน้ำพระเนตรไหลนะคะคือน้ำตาน้ำตาไหล ตัดให้ปล่อยพระราชบุตรพระมเหสีและก็ทุกสิ่งนะคะทุกคนที่จับมาทำพิธี ครั้นนะคะตันทหารการทหารเนี่ยทราบเข้านะคะขณะเตรียมพิธีก็รีบมาทูลคัดค้านและก็ล่อลวงนะคะให้พระราชาเนี่ยคอยตามด้วยความหลงไหลในสวรรค์อีก พระราชาก็ทรงเห็นดีไปตามที่กันทหารนะคะชักจูง พระจันทกุมารจึงทูลพระบิดาว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเล็กๆนะคะอยู่พระองค์โปรดให้พี่เลี้ยงนะนางนมธนุบำรุงรักษาครั้นโตขึ้นจะกลับมาฆ่าเสียทำไม ข้าพเจ้าย่อมนะกลับทำประโยชน์แก่พระองค์นะได้พระองค์จะให้ฆ่าลูกเสียแล้วจะอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะในที่สุดเขาก็คงจะฆ่าพระองค์เสียด้วยนะคะพราหมณ์ทั้งสี่พราหมณ์ที่สังหารราชตระกูล จะถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์ได้อย่างไรเนาะพราหมณ์นั้นคือผู้เนรคุณพระราชาได้ฟังก็สลดพระทัยนะคะสั่งให้ปล่อยทุกชีวิตไปอีกครั้ง แต่ครั้งนะคะพราหมณ์กันทหารนะเข้ามากราบทูล ก็ทรงเชื่ออีกพระจันทกุมารก็กราบทูลพระบิดาว่า ข้าแต่พระบิดาหากคนเราเนี่ยจะไปสวรรค์ได้เพราะการกระทำบูชายัญ เหตุใดพราหมณ์จึงไม่ทำบูชายัญบุตรภรรยาของตนเองเล่านะเหตุใดจึงได้ชักชวนให้คนอื่นเนี่ยกระทำในเมื่อพราหมณ์ก็ได้ทูลว่า คนผู้ใดทำบูชายัญเองก็ดีคนผู้นั้นย่อมไปสู่สวรรค์ เช่นนั้นควรให้นะคะพราหมณ์กระทำบูชายัญด้วยบุตรภรรยาตนเองเถิด ไม่ว่านะคะพระจันทกุมารจะกราบทูลอย่างไรพระราชาก็ไม่ทรงฟังนะตรงนี้ บุคคลอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากรวมทั้งพระวสุนะ รวมทั้งวสุรกุมารนะผู้เป็นราชบุตรของพระจันทกุมารมาทูลอ้อนวอนนะคะขอพระเจ้าเอกราชาก็ไม่ทรงยินยอมฟังฝ่ายกันทหารนะคะเกรงว่าจะมีคนเนี่ยถูกชักจูงพระราชาอีกจึงสั่งให้ปิดประตูวัง และก็ทูลเชิญพระราชาให้ไปอยู่ในที่อันคนอื่นเข้าไปเฝ้าไม่ได้นะตรงนี้ เมื่อถึงเวลาทำพิธีนะคะมีแต่เสียงมีแต่เสียงคร่ำครวญของราชตระกูล และก็ฝูงชนนะที่ญาติพี่น้องถูกนำมาเข้าพิธี ในที่สุดนะคะนางจันทาเทวีผู้เป็นชายาของพระจันทกุมารนะคะ ซึ่งได้พยายามทูลอ้อนวอนพระราชานะคะ สักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล ก็ได้ติดตามพระจันทกุมารเนี่ยไปสู่นะหลุมยันด้วยเมื่อการทหารนำทนำถาดทองมาวางรองไว้นะคะและก็เตรียมพระขันจะตัดคอพระจันทกุมารนะคะ พระนางจันทาจันทาเทวีก็เสด็จไปสู่หลุมยันนะคะประนมพระหัตถ์บูชาแล้วกล่าวสัจจวาจาขึ้นว่า กันทหารพราหมณ์เป็นพลชั่วเป็นผู้มีปัญญาทราม มีจิตมุ่งร้ายพยาบาทด้วยเหตุแห่งวาจาสัตว์นี้ เทวดายักษ์และสัตว์ทั้งปวง จงช่วยเหลือเราผู้ที่ไร้ที่พึ่ง ผู้แสวงหาที่พึ่งขอให้เราได้อยู่ร่วมกับสามีด้วยความสวัสดีเถิด ขอให้พระเป็นเจ้า ทั้งหลายจงช่วยสามีเราให้เป็นผู้ที่ศัตรูทำร้ายไม่ได้เถิดนะคะ เมื่อพระนางกระทำสัจจกิริยาพระอินทร์ร้อนถึงพระอินทร์อีกแล้วจำได้ไหม พระอินทร์ได้สดับนะคะถ้อยคำดังนั้นจึงเสด็จมาจากเทวโลก ทรงถือค้อนเหล็กนะคะมีไฟลุกโชติช่วง ตรงมายังพระราชากล่าวว่าอย่าให้เราถึงกับต้องใช้ค้อนนี้ประหารเศียรของท่านเลยมีใครที่ไหนบ้างที่ฆ่าบุตรภรรยาและเศรษฐีคฤหบดีผู้ไม่มีความผิดเพื่อตนเองจะได้ไปสวรรค์จงปล่อยบุคคลผู้ปราศจากความผิดทั้งปวงเสียเดี๋ยวนี้ พระราชาตกพระทัยสุดขีดสั่งให้คนปลดปล่อยคนทั้งหมดจากเครื่องจองจำในทันใดนั้นประชาชนที่ลุมล้อมอยู่ก็ช่วยกันเอาก้อนหินก้อนดินและท่อนไม้เข้าขว้างปาทุบตีกันทหารพราหมณ์จนสิ้นชีวิตอยู่ณที่นั้น แล้วหันมาจะฆ่าพระราชานะคะแต่พระจันทกุมารทรงเข้ากอดพระบิดาไว้ผู้คนทั้งหลายก็ไม่กล้าทำร้ายด้วยเกรงพระจันทกุมารจะพลอยบาดเจ็บนะใน ในที่สุดจึงประกาศว่าเราจะใช้ชีวิตแก่พระราชาผู้โฉดเขานะแต่จะให้ครองแผ่นดินไม่ได้เราถอดพยศพระราชาเสียให้เป็นคนจัณฑาลแล้วไล่ออกจากพระนครไปนะคะตรงนี้ จากนั้นมหาชนก็กระทำพิธีอภิเษกพระจันทกุมารขึ้นเป็นพระราชาทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมเมื่อทรงทราบว่าพระบิดาเนี่ยกะกำลังลำบากอยู่นอกเมืองก็ทรงให้ความช่วยเหลือ พอที่พระบิดาจะดำรงชีพอยู่ได้พระจันทกุมารปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาจนถึงที่สุดแห่งพระชนชีพก็ได้เสด็จไปเสวยสุขในเทวโลกด้วยเหตุที่ทรงเป็นผู้ปกครองที่ดีที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่หลงเชื่อวาจาคนได้ง่ายและก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความซื่อตรงนะครับ ฉะนั้น บำเพ็ญขันติขันติบารมีอันเรื่องนี้เนาะชาติที่เจ็ดก็จะสอนเราเรื่องของการ อาฆาตจองเวรนั้นย่อมให้ทุกข์กลับคืนแก่ตนในที่สุดและความเขาหลงไหลนะในทรัพย์และสุขของผู้อื่นก็ย่อมให้ผลร้ายแก่ตัวได้ในไม่เช่นได้เช่นกันนะคะในไม่ช้าก็เร็วนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆแต่เข้าใจได้ว่าการที่เราใช้ชีวิตในทุกวันนี้นะคะ เราจะต้องมีความยุติธรรมเราต้องรักความยุติธรรมแล้วก็ ไม่หลงเชื่อนะคะใช้ชีวิตแบบไม่หลงเชื่อไปตามคำที่ ผู้คนยุแยงคือไม่หลงเชื่อไปในทำทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะฉะนั้นน่ะก็เนาะ ทศชาติชาดกชาติที่เจ็ดนะคะพระจันทกุมารเป็นเรื่องของการที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญขันติบารมีนะคะก็เนาะครูก็ถอดความนะถอดความมาจากการบรรยายธรรม ของหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชนะคะเพราะว่าตอนแรกแล้วครูก็จะบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยบอกไว้ว่า คนจะข้ามภพข้ามชาติได้นะคะบารมีต้องเต็มบารมีต้องครบบารมีมีสิบตัวนะคะตอนนี้เราก็เนาะได้เก็บแต้มบุญกันมาถึงชาติที่เจ็ดแล้วนะคะชาติของ ชาติของขันติบารมีฉะนั้นนะคะวันนี้เนาะเมื่อเช้าครูอาจจะขลุกขลักนิดนึงเพราะอินเทอร์เน็ตมันไม่รู้เป็นอะไรนะคะมันก็เลยไม่ได้ไปแจ้งเตือนนะคะไม่ได้ไปแจ้งเตือนคือมันแชร์ไม่ได้นะคะ ก็ครูก็อยากให้พวกเราถ้าจะติดตามติดติดตามครูนะในเพจของในเพจของอะไรอะครูใหญ่เนาะครูใหญ่นะคะปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตก็ให้กดนะให้กดติดตามไว้เผื่อพอครู ตั้งไลฟ์เนี่ยมันจะได้เป็นขึ้นเตือนที่พวกเรานะคะ ฉะนั้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พรุ่งนี้ครูจะไลฟ์นะไลฟ์ในชมรมพลังจิตใต้สำนึก เพื่อการพัฒนาจิตและกายเก็บแต้มบุญกันต่อนะคะตรงนั้นเอ่อถ้าไลฟ์ในชมรมเนี่ยครูจะไลฟ์ตอนหกโมงครึ่งตามเวลาที่ครูจอนนี่กำหนดไว้นะคะตรงนี้ฉะนั้นวันนี้ ผลบุญนะสิ่งที่ครูเก็บแต้มบุญกันนะคะผลบุญที่ครูทำนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะครูก็ส่งบุญนี้ให้กับทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมแล้วก็ส่งบุญนี้ให้กับพวกเราเนาะที่ มาดูไลฟ์สดแล้วก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังเราจะเก็บแต้มบุญกันแบบเนี้ยทุกวันทุกวันวันละเล็กละน้อยนะเพราะว่าเราจะได้ไปเจอกันที่ชั้นพรหมถูกปะ <laughs> ไปฟังคำไปฟังบรรยายธรรมจากหลวงตาม้ากันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะวันนี้ครูจบเร็วนะคะเอ่อก็ฝากเนาะฝากเดี๋ยวครูแพตตี้นะคะ ครูแพตตี้ก็ไปให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะแกก็จะไลฟ์ตอนหกโมงครึ่งนะคะวันนี้เป็นคิวของของครูแพตตี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของครูเนาะ โอเคงั้นตอนเที่ยงนะคะเที่ยงถึงบ่ายโมงก็จะพบครูอีกรอบหนึ่งจะเป็นอย่างนี้กันทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อหน้าครูนะเออเพราะว่าครูตั้งใจ ครูตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะคะตื่นแต่เช้าเดี๋ยวครูก็นั่งทำงานต่อครูก็ไม่ได้ไปไหนเนาะตรงนั้นโอเคงั้นวันนี้ครูขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์ครูนะคะขอบคุณนะคะมีความสุขอนุโมทนาบุญทุกบุญกุศลนะคะในวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะ